มันสิเป็นเซียนแล้ว ไวเลยเบิ่งคราวเดียวแต่พุ่นฮอดขึ้นเถิงนี่
ดูแลติดติดตั้งภายในกับติดตั้งไฟ
คือตัดนี่ซื้อต่างหากอีก
อ๋อ
แต่ตัดก็ซื้อต่างหาก
โตโตเท่าไรหน่อยเนาะ
เอาเอารุ่นมันก็จะมีหลายรุ่นนับตั้งแต่แปดเก้าแสนขึ้นเมื่อ
อ๋อคือ safety card เนาะ
ปลาลักสองเออที่เอาใช้ตามทั่วไปนี้
สิบ เจ็ดแปดแสนเนาะ
อ่า
อ่า
นั้น
โอ้ย เปียกไปเลยพี่น้องกันเนาะแข่งฝนมา <laughs> เอาพี่น้องกันเนาะเข้าสู่ อี พี สองสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อต่อจากคลิปที่แล้วไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าตอนนี้ ทางน้องสอนและสร้างเนาะซอยกันจับ อ่าบอลใดสิลงจุดใดไปใสเนาะให้สร้างเพิ่น แนะนำแล้วก็ให้น้องสอนเน่งไปซอยกันพี่น้องกับสร้างเพิ่นเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องทางบุญสารวัน ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุโขสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย เอาเราบุญกาเดินไฟทางภายในเฮือนก่อนตอนนี้ แต่ว่าทางบุญก็สิได้ โอบลมพูดคุยกับ ช่างที่เดินไฟภายในเฮือนนี้ ให้พัวพันกับห้องการไฟฟ้าเนาะเพราะว่าเป็นโครงการเดียวกันเนาะ อ่าแต่ว่าเราอยู่แถวชายแดนเวียดนามเนาะแต่ว่าทางบุญก็สิให้ทางอ้ายเพิ่นนี่แหละพัวพันทางห้องการไฟฟ้าถ้าว่ากงเตอร์มา ก็ให้ทางสร้างเพิ่นติดตั้ง ให้เฮาเลยเนาะเพียงแต่ว่าเฮามีกงเตอร์สื่อถ่ายเพิ่นเอาเอากงเตอร์มาแต่ห้องการแล้วก็ให้ทางสร้างเพิ่นดำเนินการให้ได้บ่เนาะเพราะว่าทางบาบุญได้โทรหาทางสร้างสีเนาะที่ว่าเพิ่นได้นัดหมายกับบาบุญว่าวันอาทิตย์นี้ แต่บาบุญส่งหาเพิ่นกี้นี่ทาง WhatsApp อ่าเพิ่นว่ายังบ่ว่างยังอยู่ผู้ อ่าอยู่ชายแดน อยู่ทางอันนั้นพี่น้องอยู่เมืองนองเนาะ อ่า ทางแดนวิไลเนาะแถวเขตเมืองนองผู้เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เวียกหลายพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้อยู่เป็นเวียกของการแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็เทิดได้มาแล้วบุญก็สิให้เพิ่นดำเนินการ ให้เลยบาทเดียวเนาะ บ่ต้องมารอถ่าอีกนะพี่น้องเอ้ยเขาก็จ่ายไปบาทเดียวมันแล้วบาทเดียวเลยบ่ต้องคอยถ่ากันเนาะเฮ็ดให้ทางเพิ่นพัวพันนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ไปเบิ่งไปหาประชนกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาก่อนอื่นทางบุญก็ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาต ขอขอบคุณของมกขอบใจเนาะทางพระอาจารย์ไพบูลย์เนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะมี อ่าน้ำจิตน้ำใจเนาะ สร้างบุญกุศล อ่าส่องแสงความสว่างให้กับครอบครัวน้องสอนและน้องอ่อนเนาะ ขอให้ทางพระอาจารย์จงจะมีความสุขจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ขอให้สุขกายสบายใจเด้อทางพระอาจารย์เด้อเนาะขอให้เจริญในศีลในธรรมเนาะขอให้บุญที่ทางพระอาจารย์ได้สะสมมาเดี๋ยวว่าเฮ็ดมาขอให้กลับ ไปหาทางพระอาจารย์ เนาะ ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเนาะขอให้มีชีวิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เป็นฮ่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ตลอดปีและตลอดไปเด้อพระอาจารย์เด้อสาธุสาธุสาธุเนาะขอบคุณเองก็โอ้ยเนาะแล้วที่ขอบใจทางเพิ่นจังใดเนาะทางพระอาจารย์กันเนาะต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเป็นอย่างสูงเลยแหละพี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องเลย เป็นจังไดได้ไหว
ได้ได้ได้
ได้เนาะโอ้คักแล้วซะ
เยี่ยมเลย
<laughs> มีแต่เอาคงเติมมาแล้วก็เดินเลยเนาะ
เอา แม่นยังว่าเขตนี่ละถามเลย
อ่าโดยโดยโดย โอ้ยเนาะ
แต่บ้านแจ้งหา กระดับ
โดยโดย
กับติดไปหาแล้วโทรไปหานะ
อืม
แม่นเบิด
โอเคสามีเคสต่อไปจะได้เรียกโทรหาอ้ายแล้วสะคือจังจวดจาดเนี่ย <laughs> คือจังไวทันใจเนี่ยพี่น้องเลย
เพิ่นกะก็ยังเนาะไผเพิ่นกะ
ฮะ
ที่บ้านเฮาเลย
อ่า ยังเฮือนน่ะเด้เฮือน
ฮะ
น้องน้องทายน้องไม้เด้
เออ
กำลังเฮ็ดเฮือนใหม่ยังบ่ได้เข้าไฟอยู่
เพิ่นกะก็ยัง
อ่า เดี๋ยวสิลอง อ่าถ้าว่ามีงบประมาณหั้นนะเนาะเราก็สิได้ติดต่อทางอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดให้ แต่ว่าเอ่อเข้าไฟเฮือนน้องน้ำกองเตอร์บ่ฮู้ว่ากองเตอร์คือกันหรือบ่แต่ละอันบ่คือกันบ่อ้าย
ตัวยัง
กองเตอร์ไอ้ไฟนี่
บ่คือ
เออ
บ่คือได้บ่คือได้
กัน
อ่าเดี๋ยวนี้อันนี้
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่
แล้วแล้วแต่ขนาด
บอเดี๋ยวนี้ดิจิตอลมันก็จะคือกันหมดแล้ว
อ๋อ อ่าเพราะว่าวุ่นอ่าเขาเฮือนน้องน้ำน่ะราคาห้าล้าน
แต่กี้
แต่ว่ามาเข้าเฮือนน้องสอนหกล้านห้า
มันนั่น
ขนาด
บ่มวยขนาดมันเขตอีก คืออยู่แถวสว่างสวินไปถึงอีก
อืม
โอ้สวรรค์บ่ได้ถือได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นคือกันแหละแต่ละเขตมันคือกัน
อืม
เฮา
ขึ้นอยู่เขตนำเนาะ
เออแล้วก็ใกล้ไก่อีกมาเบิ่งเช่กัน
อ่
ระยะใกล้ไก่อีก
เซโนน่ะคือว่าเจ็ดล้านห้า
า อ่า
เจ็ดล้านนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวนี้กองเตอร์นี่แพงมันมีห้าแปดสิบอย่างเดียวนี่คือตัวสิมาใส่ห้าแปดสิบไหนใหญ่อะไร
อ่า อ่าตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
แม่นเพราะว่ามันบ่มีแล้วน้อยนะกลาง
เออ โดยโดย
อ้าวหมื่นเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคโอเค
เก็บไว้ละหมื่น
น้อยมันสิราคาบ่ได้แพงเนาะ
แต่กี้นะมันสองล้านปลายกองเตอร์สามสิบเก้า
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกผลิตออกมาแล้ว
โดย มีแต่รุ่นใหญ่บัดนี้เนาะ
อ่ารุ่นใหญ่เพราะว่าคนเฮานี่มันก็เริ่มใช้แต่เครื่องไฟไปเลยเด้
ไอเวียด
เครื่องมือทันสมัยเนาะ
เออบางเทื่อว่าใช้เกินเนาะบ่จะไปฟาดฟาดอยู่ไส
เมิน เมินตะกาใส่ เข้ามาอะไร
อืม
มาหาเบิ่งแล้วมันสิไปไส ผู้อยู่นอกผมก็หาโลด มาเห็น
โอ้จับไว้ปลาจะ
เอาซื้อว่าซื้ออุปกรณ์ไปเบิดเมื่อกี้ก็แปดแสน แปดแสนแปดแสนสี่เนาะ
โดยแปดแสนสี่สิบ
แปดแสนสี่สิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาเพิ่ม
โดยสบายดีสบายดี
สบายดีน้องสอนโอ้ยดีใจนะวันนี้เพิ่นสิ
โดย
ขึ้นเทิงขึ้นเทิง
ดีใจ
เอ่อของคอยมื้อแลงนี่
โดย
ฉลองมื้อแลงฉลอง
จากชิลองยังเงินกัน
เอาฉลองนอนนำกันในมื้อแลง
เออนอน พูดเขาวันหนึ่งนั่นนอนนั่น
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มีแต่สร้างบันเดินไฟเขาเลยจ้ะมีแต่ถ่ายเพิ่นเอากองเตอร์มาบาดเนี่ยเนาะ อ่าก็คือพี่น้องได้ยินนำกันล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กองเตอร์แต่ละ บอนเนาะ อ่าแต่ละขนาดบ่คือกันขนาดน้อยขนาดใหญ่ แล้วก็ต่างเขตอีกเนาะ บางถือบอน เขตถือก็ถือเขตแพงก็แพงว่าซั่นเนาะ อ่า
อาหารขึ้นมาเทิงอยู่มาบอกบนใช่ใช่
ไป สี่จุดพัน โอ้เฮือนน้องสอนนี่คนแก่นเนาะเปิดห้างขายเครื่องขายดีไปจังเนาะ <laughs> เพราะว่ามาแต่ละเทื่อเฮือนน้องสอนนี่ วัยรุ่นเต็มเนาะวัยรุ่นกับเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องคนมามักนั่งเล่นอยู่เฮือนเพิ่นนะ อ่าขายเครื่องขายของกันดีไปจังหลายเนาะ <laughs> อ่า เอาเปิด
จะจับคนที่ไหนจะมา ยังบ่
เออ
หัวมันขึ้นไว้เถอะ
เปิดหน้าต่างไปก่อน
ดอกลุ่มมันเชิงนี่เนาะ
โดย ตรงกลางอะไรน้องสอนเนาะ
โดยขึ้นแล้ว
อืม
จับ ชัดเจน
สร้างนี่คล่องแคล่วขนาดนอกจากเนาะ
นี่อันดอกเทิงนี่นี่ดอกหนึงรุ่นนึงใส่อีกดอกหนึงใช่ไหม
นี่นี่นี่กับนี่นี่
น้อยใส่นี่ดอกหนึงแล้วนี่
อ่า
เอาบางไหนทางหน้าบ่
นี่นี่บอลนี่ก็ได้
เอาทางหน้าดีกว่าน้องสอนเนาะ
บอลนี่ก็ได้
เออบนทางใดขึ้น
เออเออมันจะข้างขึ้นข้างขึ้น
นี่บอลนี่เลยใส่
โอเค
โอเคโอเคได้แล้ว
ใส่บอลนี่
อ่าอ่า เพราะว่าตัวนี้น้องสอนใส่ตรงกลางอ่ะหุงมาทีบแล้วแบบนี้เนาะ
โดย
ใส่บอลนี่เป็นยังไง
แล้ว
ทางอะไรขึ้นหน้าเบื้อน หน้าบ้าน อืม ใส่จุดกลางอ่ะเนาะ
โดย
เออสาม
นี่หุงเบิดนี่
จับ
ทางนอก
ไปไปฮอตเสาบนกระดานนู่น เออครึ่งไว้นี่นะนี่เสานี่เออ เออ
สองเอ้ย
สามสามสามตัวเทิงในลุ่มลงหนึ่งตัวนี้เป็นสาม สามสามเจ็ด ลูกฟักเสียบนะใส่ตัวหนึ่งนะ ใส่ใส่สอง เออใส่สอง
เออมันแจ้งเปิดออก อากาศถ่ายเท ไฟโซลาร์เซลล์นี่กะ ย้ายเอารถบาดนี่ เอาไว้บอลไหนบอลที่ยังมีไฟย้ายไปตั้งพุ่น <laughs> มื้อแรงก็สิใช้ไฟได้ เอาปลดออกหน่อยตอนนี้
ได้
อืม โอ้ เอาไปซองบอลได้บอลหนึ่งผู้บาทเลย ทางหลังขึ้นครัวเจ้าเรียนเหมือนเนาะไปซองผู้ก็ได้เนาะ คุ้งบาทเลย โอ้ยดีใจเลยบาทเลยพี่น้องเลย <laughs> ได้ใส่ไฟแต่โดนมืดพี่น้องเลย คอยก็จะได้สากแบตน้ำเจ้าละบาทเลย แต่ว่าตั้งแต่ซื้ออุปกรณ์ไปนี่ รอบก่อนน่ะ ล้าน ล้านหกแสนเจ็ดสิบ เนาะมาบวกอีกแปดแสนสี่ นี่เป็น สองล้านห้าแสนเฉพาะอุปกรณ์ สองล้านห้าแสนสิบพันสองล้านห้าแสนสิบพัน ตีเป็นเงินบาทบาทนี่เนาะหารเงินบาท ตกอยู่สามพันแปด หกสิบเอ็ดบาทพี่น้องเลย สามพันแปดสิบเอ็ดบาท แล้วมันก็สิใช้จ่ายตัวใดไปแน่เนาะ ใช้จ่ายตัวใดไปแน่แล้วก็ สิหัก ลบงบประมาณที่ทาง หลวงตาเนาะเพิ่นก็ได้ มอบหมายให้มาบุญเนาะ โอนมารอบก่อน หมื่นสองพัน พี่น้องเนาะ แล้วก็สิหักลบเอาค่าอุปกรณ์ค่ามือ สร้างเนาะค่ามือสร้างก็ล้านหก บวก แปดแสนสี่บวกหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดสิบ บวก ล้านหก อ่าตกอยู่สี่ล้านหนึ่งแสนสิบพันพี่น้องสี่ล้านหนึ่งแสนสิบพัน เอามาหารเป็นเงินบาทบาทนะ ตกอยู่หกพันสามร้อย หกพันสามร้อยสามบาท ห้าหมื่นสอง ลบ หกพัน สามร้อย สามบาท เราอยู่หาพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทพี่น้องเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวแจ้งทาง
ไว้ทางนี้คอยยอมเลย
คุณตาเพิ่นไปพี่น้องเลยเนาะ แม่นสร้างผู้นี้ไวเนาะ ประชาชนเพิ่นจะเป็นสร้างเนาะ
มันเกินแล้วช่างนะ <laughs> มันจะเป็นเซียนแล้ว <laughs> ไวเลยมึงคราวเดียวแต่พุ่นฮอตขึ้นถึงนี่
เวลาติดติดตั้งภายในกับติดตั้งไฟเขาเลยได้เนาะ เรียบร้อยในมื้อนี้บ่อ้าย คาดว่าจะเรียบร้อยในมื้อนี้เนาะ ถ้าฝนบ่ตกแล้วว่ะ <laughs>
ค่อยมาแว่แล้วมื้อนั้นหั่น
คันพ้นเช้านิดนึงขึ้นมาได้โลดนะ
มันบ่พบถึงเจ้าของแว่มันก็
อ่า อ่า มีแต่จักหน่อยกองเตอร์มาเนาะ
กูเตอร์นั้นเจ้าหน้าเขาเอามาส่งให้แล้วค่อยจัดการให้แล้ว
โอเค
ไอ้ปล่อยเราได้ป่ะดิ
ฮะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเนาะ จวดเนาะ <laughs> เออน่ะน้องซ้อนพี่ไอ้ถามหน่อยหนึ่ง ถามเรื่อง อ่าน้ำประปาเนาะ
โดย
อ่าตอนนู้นติดตั้งน้ำประปาตอนนั้นน่ะ เพิ่นเอาคงเตอร์เก่ามาให้เนาะเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่แล้วบ่
อืมเปลี่ยนแล้ว
เพิ่นเอาเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
อ่าบัดนี้ตั้งแต่เปลี่ยนมานี่เดือนเดือนที่แล้วน้องน้องซ้อน อ่าใส่ใส่น้ำ ค่าน้ำเพิ่นไปเบิดเท่าไหร่เดือนที่แล้วจ่ายไป
ห้าแสนกับเพื่อนเอื้อยคอยนี่
อ๋อ จ่ายสองเดือนเลยบ่ห้าแสน เออ แสดงว่า บ่ฮู้เลยมีบินบ่บินเพิ่นเพิ่นตกตกบินหนึ่งสองแสนห้าบ่
คอยปะแล้วเป็น
เออ ปาแล้ว โอ้เก็บไว้ได้มื้อหน้าเด้อ
<laughs> โดย
สำคัญได้บินตัวนี้เด้อน้องสอน
โดย
อ่าผม สู้ว่าเฮาเฮาจ่ายบินไว้น่ะหนีไปโลดบ่ได้หมุนในเฮือนนี่
โดย
ผมแม่นหยังเฮาก็เก็บหลักฐานไว้เด้อ
โดย
อ่า บางเทื่อคนหนึงมาเก็บแล้วมันยามมันเก็บซ้ำกันมันเฮามีหลักฐานในเบิ่งก็ยังไค
โดยว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เนาะ อืม
คนเฮา มันต้องมีแหละ
อืมห้าแสนเนาะ
บางเทื่อเออบางเทื่อก็ตำลังอีกจักมันหลุดอืมเดี๋ยวนี้เบิ่งมันก่อนเนาะ
อืม อืม
คอย
อืม อ๋อห้าแสนเนาะสองเฮือนเนาะ
โดยคือป้า
สองเฮือนน้องออนนำ
คือป้าลุง เอฟ ซี ทุกคนคือกัน
อืม
ขอโทษขออภัยด้วยที่ว่าป้าลุง
อ่า
<laughs> คือป้าลุง เอฟ ซี ทุกคนคือกันต้องเบิ่งจิตใจมันก่อน
อ่า
กับ กับยังลุงตาที่มาซอยก็คือกัน
ได้ได้
เบิ่งจิตใจมันก่อนจิตใจดีหรือว่าจิตใจบ่ดี
อ่า
ก็เบิ่งหมดทุกคน ก็คือกันนั่นหมด
อ่า อ่า อ๋อนั่นแหละเนาะแต่ความหมายของน้องสอนว่าว่า อ่าเบิ่งคือคนมาเก็บค่าน้ำค่าไฟนี่เราก็เบิ่งเดือนต่อไปแล้วว่าเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นสิ เก็บ หลายหรือว่าเก็บน้อยหรือว่าจั่งใดเราก็เบิ่งคนอีกเทื่อหนึ่งน้องสอนว่าเดือนนี้มันอาจจะแพงเนาะเดือนหน้าเพิ่นสิเอาแพงคือเก่าอีกบ่น้องสอนก็สิท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งความหมายของน้องสอนเพิ่นน่ะ แบบนี้ก็ท่าเบิ่งจิตใจของคนอีกเทื่อหนึ่ง อ่าเพราะว่าสำหรับบุญนี่ก็ค่าน้ำก็จะแพงอยู่แล้วพี่น้องเนาะ สองแสนห้าแสนนี่ แต่ว่าเป็นหยังเนาะ ให้ลองดูรอเบิ่งเดือนต่อไปเนาะเพราะว่าเดือนนี้ก็บ่ได้ใช้หยังหลายเนาะ
โดย โดย
อ่าเผลอๆอาจจะน้ำฝนซ้ำเนาะ
โดย
อืม อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ จักหน่อยจบจากคลิปนี้บุญก็สิโทรหาทางหลวงตาเพิ่นเนาะ หลวงตาไพบูลย์เพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าสิถามว่า
โดย
อ่างบประมาณที่เราซื้อเครื่องอุปกรณ์ไปเนี่ยเบิดหลายเท่าใดเนาะ
โดย
แล้วก็สิแจ้งงบเพิ่นไป
โดย
เพราะว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นจะมาเข้าไฟนี่ก็ บ่มีเงินให้เพิ่นนี่แล้วได้เนาะ
หัวดุยหันใส่อะไรหัวดุยนะ
<laughs> หกล้านห้าพี่น้องเอ้ยเนาะหมื่นกว่าบาทเท่าใดหมื่นบาทอะไรเงินบาทเนาะ
เออหันใส่ เอาหันใส่คือเจ้าหันนั่นเด้
โดย
อ่า
เออ
ว้ายอันน่ะคือลงไฟกองเตอร์นี่หกล้านห้าก็อยู่ในหันเลยเหรอวะเนาะ
แน่น
อ่าอยู่ในหันเลย
เอาไฟสองดอกอย่างเดียว
กับกับไอ้หยัง
โดยโดย
อัน
มาลงกัน
บอนบอนนี่นะ
มันจะได้
แซตต่างหากวะ
บ่ตัดมัน
เออหน่วยหน่วยตัดในซื้อต่างหากอีก
เซฟเซฟตี้คาร์ด อ๋อ
หน่วยตัดในซื้อต่างหาก
โตโตเท่าไรเนาะเนาะ
เอาเอารุ่นมันก็จะมีหลายรุ่นนับตั้งแต่แปดเก้าแสนขึ้นเมื่อ
อ๋อคือ safety card เนาะ
ปลาล้านสองเออที่เขาใช้ตามทั่วไปนี้
สิบ เจ็ดแปดแสนเนาะ
อ่า
อ่าประมาณนั้น
ประมาณนั้นเพื่อใส่เพื่ออย่างประมาณล้านสอง
อ๋อรายล้านสองเนาะเพื่อค่าติดตั้งเนาะ
อืม แม่น
รายล้านสอง ล้านสองกับ ประมาณสองพันสองพันบาท
ได้มาห้องกับตัวไทย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเพราะว่าเพื่อนใดบ่มี safety card นี่ อันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาไฟช็อตไฟหยังนี่มันบ่มีตัวตัดเด้
โดย โดย
หันยังว่าไฟช็อตมันยังมีตัวตัดนี่ เพื่อนบ่บุญนี่เวลาเสียบปลั๊กหรือว่ามันมัดมันช็อตมันหยังนี่นูกัดนูหยังนี่มันก็ตับลงโดด
มันตัดบัดเดียวเลย
เวลา แม่น
มันจึงไว
เวลาเฮาขึ้นมันดีดลงน่ะแม่นแล้วมันมีหม้องหม้องหม้องช็อต
โดย
อันนี้ถือว่ามันก็เป็นหูเป็นตาช่วยของหลายเลย
แม่นเวลาเฮาบ่อยู่เรือนอยู่ซานเนาะ
อ่าสอดดัดอย่างต่างๆมันมันก็ทำงานให้เขาแต่ว่าเขาต้องรู้จักกวดสอบมันนะ
โดย
บางเทื่อกับกรณีหนึ่งมันมันตายกับมันบ่ตัดได้แต่ว่าเขาต้องกวดสอบมันละว่าพร้อมใช้งานบ่
อ่า โดย
มันก็หลายรุ่นคือว่าเว้าแหละ
โดยโดย
ตัวหนึ่งมันก็จะเป็นรุ่นแบบอัน สองระบบ
อืม
สองระบบนี่ว่าเรื่องว่าเขาใช้ไฟนักอยากจอดอยากเห็นไฟนักแล้วเขามาล็อกไว้
อืม
เพื่อบ่ให้ safety เขาทำงานแต่แบบแบบระบบ ซี บี ธรรมดาตัวนะ
โดยโดย ตัวนั้นก็สิแพงกว่าเนาะ
อืม
อืม
มันอันน่ะ ใช้ได้สองระบบ
โดย
ตัวหนึ่งใช้ได้ระบบเดียว
อืม
สองระบบดีๆนิดนึงเขาใช้ไฟนักนี่เขาหลอกไว้
อืม
เขาปิดคนหลอกไว้
โดย
เขาจะจอดอย่างก็จอดมันบกกระตุก สลากระตุกแล้วมันตัด
อ่าเพราะ
safety นะการผ่าน safety เขาไม่ให้มันผ่านตัวนั้น
โดย
อืม
เขาหลอกอยู่ในตู้มันนั่นเลย
อืม นั่นแหละตัวหนาวเฮือนแบบนี้ใส่ตัวธรรมดาก็ได้เนาะ
เออ
โดย
เออ
ใช้ตัวธรรมดา
ธรรมดาก็ได้
เพราะพวกนั้นต้องใส่พวกไอ้เฮือนสร้างเฮือนหยังเนาะ
อ่าเขาอยากจอดอย่างเขาหลอกไว้นั่นนะ
อ่า
มีวงสองวงสีนี่
<laughs> โดย
อ่า
เขาจะสีเข้าเขามาหลอกไว้คันนั้นมันวงสีมันแค้นมันตีกลับมาแหละ
โดย เขาจะล็อกบัดเดียวเนาะ
เออมันสิตัดเที่ยวตัดเที่ยวตัด
เออ
อื
เออ
เนาะ
ม แม่น
ฉะนั้นแหละเวลาเขาใช้ไฟหลายเขาหลอกไว้จึ๊บ
นี่แล้ว
ใช้รถ
หมอตัดรุ่นมันตัดเลยนั่นเฮ็ด
เออ
รุ่นนั้น
ใช้หงสีส่วนหลาย
ๆอืม
เออ
โดย
แค้นเข้าแค้นหนังหงสีมันแค้นนะ
เออ
<laughs>
ตัดระบบ safety มันมัน มันว่าเรื่องน้อยนึงก็บ่ได้ได้หมดนะ
โดย
กระตุกหน่อยนึงแล้วก็ตับเลยนะ
อ่า
โดย
ทำงานเลยหมอนั้นไว้เลย
<laughs> อ่าแม่นแล้ว
โดย
ตัด safety เดี๋ยวต้องแบบนั้นคัน safety โบราณหมดเอาได้
โดย เรียบร้อยแล้วตอนนั้นเนาะ อืม เอา ถ้าเฮือนท้องซ้อนก็ใส่ตัวธรรมดาก็ได้อยู่เนาะ
โดย
อืมเพราะว่า อ่า เรื่องธรรมดาเลยพี่น้อง อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวรอถ่ายก่อนแป๊บนึงพี่น้องเนาะ
ประมาณเท่าไหร่อะไรทำนองนี้ลักษณะแบบนี้ไง
ครับครับ ครับผมหลวงตาครับ
อ่าโอเคสรุปสรุปคือหนึ่งหมื่นเดี๋ยวส่งไปให้ประมาณสักอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ครับ ครับผม ครับครับขอบพระคุณครับครับครับกราบนมัสการครับหลวงตาครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม อ่ะโอเคพี่น้องอาบุญก็ได้โทรหาเนาะหลวงตาไพบูลย์พี่น้องเพิ่นก็เลยอยากให้ทางมาบุญเนาะผู้คุยกับสร้างให้เดิน safety car เนาะเข้าเฮือนน้องซ้อนเลย ตัวตัดไฟกันไฟช็อตไฟใหม่หั่นแหละพี่น้องเนาะถือว่าให้สร้างเพิ่นดำเนินการให้เลย อ่าเสร็จสิ้นไปในมื้อนี้ถ้าว่าเป็นไปได้พี่น้องถ้าว่าฝนบ่ตกบ่หยังเนาะน้องสอน
โดย
น้องสอน มาบุญโทรหาทางหลวงตาแล้ว
โดย
เพิ่นว่าสิเข้าตัวตัดไฟให้เจ้าเลยเด้อ
โดย
อ๋อ
ขอบใจหลายๆเด้อทางหลวงตา
อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อ
โดย
สาธุทางหลวงตา
สาธุโอ้คักดีใจดีใจเนาะ
โดยดีใจ
โอ้มื้อแลงสลองสลอง อ่านอนนำมื้อแลงนี่เนาะ
<laughs> โดย
<laughs>
เอ้ยลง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 นั่นนั่น
อ่าโอ้จังได้ขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะทางหลวงตาไพบูลย์หลายๆเนาะเพิ่ม
เออพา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 
safety car ให้กับน้องซ้อนเติมอีกเนาะ อ่าราคา safety car ก็พร้อมติดตั้งเลยตกอยู่หนึ่งล้านสองแสนพี่น้องเลย ก็ ไล่เป็นเงินบาทก็ตกอยู่ประมาณ สองพัน บาทพี่น้องเลยเนาะ อ่า
พาพาเพียตาพา
เอาเอาโอเคพี่น้องเลยเนาะก็ คักหลายบาทนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าโอ้
มาแล้วบาดนี้เนาะ
ไปมาแล้วบาทนี่
แล้ว
ห้องน้ำก็มีบาทนี่เนาะ
ไปเชี่ยมานอนอยู่นี่แล้วบาดนี้
น้องนี่เลยมาแรงนี่เนาะ
เออ
อ่า เออ
เพื่อนเนาะทางเนาะลำบากการติดตั้งก็ได้
แม่น ฝนกันมากแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้อยู่แลนข้างในซื่อๆเนาะ
อืม
ต้องข้างนอกมัน
แม่น
ต้องข้างนอกโอ้ยเหยียดที่นิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ข้างนอกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดให้เลยได้มื้อนี้
แม่นบ่
อ่า
โอ้คักแล้วสนี่สบายดี
<laughs> โดยสบายดีสบายดีของห้ามบ่
น้ำเด้อ
โอ้เปิดสดใหม่มาจากไหนเนาะ <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็ ตกลงตามนี้เนาะ ทางกบวนเองก็จะได้ดำเนินการต่อไปเนาะน้องสอน
โดยสบายดีจ้ะ
สบายดีสบายดีเนาะโอ้ยดีใจนะเวลาเด้อ
ดีใจดีใจ
อ่าอ่าอ่าเอาจะมีแต่เบิ่งน้ำสร้างเพิ่นเด้อซะเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวจังติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ความเพิ่นดีใจพี่น้องยืนบ่บ่ยอมนั่งเลยพี่น้องเนาะทางซ้อมเพิ่นก็ได้ อ่า อ่ะโอเคพี่น้องกันเนาะผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิป ลาพี่ลาน้องลาปาลาลุงลงเพียงสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยพบพอกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทาง หลวงปู่เนาะหรือหลวงตาพี่น้องเนาะหลวงตาไพบูลย์อยู่ทางฝั่งไทย สดซอยทางครอบครัวน้องสอนเพิ่นพี่น้องโอ้ยท่านนี่ก็ แก๊สกระเบื้อง อ่ากะกะโหลเปียกบ่เลยพี่น้องว่าจะไปเฮือนน้อง อ่านางน้อยไปส่งกระเบื้องกับกะโหลพี่น้องเลยเนาะ อ่า เออบนสิยังไปส่งไปสั่ง ใจนี่ใจชิ้นทาง เพื่อนในบ้านอีกพี่น้องเนาะบัวาติดนี่เพิ่นเท่าไรล่ะหันก็ได้ ตอนอุ่นบ้านมีแต่สั่งให้ทั้งสร้างเพิ่นมาสั่งให้ว่าซั่นเนาะ อ่าก็จะไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็ อ่าไปเบิ่งไปสั่งปูนกับทรายไปให้เพื่อนน้องนางน้อยอีกพี่น้องเติมเนาะ อ่า ไปใช่โอเคลาพี่น้องเพียงสนิทก่อนพบปะคลิปหน้าเด้อสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย